ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ เพื่อที่จะเป็นพื้นที่ให้กับเยาวชนและกับประชาชนในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ได้ศึกษาเรียนรู้ทางดาราศาสตร์และก็วิทยาศาสตร์ กิจกรรมดูดาวท้องฟ้าจำลอง และก็ดูดาวบนท้องฟ้า ผ่านกล้องโทรทัศน์ในยามค่ำคืน ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาขอนแก่น ในส่วนภูมิภาคแห่งที่ 4 ของประเทศไทย รายละเอียดสิเป็นจังใดติดตามได้จากรายงานค่ะ
กล้องโทรทัศน์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.7 เมตร และกล้องโทรทัศน์ขนาดเล็กอีกจำนวน 6 ตัว ตั้งอยู่กลางหอดูดาวรูปทรงคล้ายเปลือกหอย ที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบ พระชนมพรรษาขอนแก่น ตำบลอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น เปิดพื้นที่ให้ประชาชนและผู้ที่สนใจ ศึกษาหาความรู้ด้านดาราศาสตร์ และชมความสวยงามดวงดาวบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนทุกคืนวันเสาร์และกิจกรรมสังเกตการณ์ทางดาราศาสตร์ในช่วงที่มีปรากฏการณ์ต่างๆ
ด้านหลังก็คือกล้องโทรทัศน์ขนาด 0.7 เมตร ซึ่งเป็นไฮไลท์ของหอดูดาวขอนแก่นนะครับ ก็ มีในส่วนบริการอยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือให้บริการประชาชนในการดูวัตถุท้องฟ้านะครับ ดาวเคราะห์ดาวเสาร์ดาวพฤหัส แล้วก็พวกเขาเรียกว่า Deep Sky Object หรือวัตถุในห้วงอวกาศลึกนะครับ ซึ่งเรา จะประชาสัมพันธ์นะครับตลอดว่าเราจะมีกิจกรรมในช่วงวันเสาร์นะครับ ตั้งแต่ 18 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกานะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นหน้าที่หลักของกล้องตัวนี้ก็คือสนับสนุนงานวิจัยแล้วก็โครงงานวิทยาศาสตร์ให้กับ เยาวชนแล้วก็คุณครูหรือว่า นักวิจัยหรือผู้สนใจที่มีโครงงาน นะฮะแล้วก็อยากต้องการเขาเรียกว่าต้องการข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์นะครับ เราก็รองรับด้วยกล้อง 0.7 เมตรนะครับ
หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาขอนแก่น ตั้งอยู่อำเภออุบลรัตน์ อยู่ห่างจากอำเภอเมืองขอนแก่น 45 กิโลเมตร มีทัศนวิสัยของท้องฟ้าที่เหมาะกับการสังเกตกลุ่มดาวต่างๆ นับเป็นหอดูดาวภูมิภาคแห่งที่ 4 เช่นเดียวกับหอดูดาวภูมิภาคสำหรับประชาชน ที่เปิดให้บริการแล้วที่จังหวัดนครราชสีมา ฉะเชิงเทราและสงขลาโดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดสร้างขึ้นเพื่อให้บริการด้านดาราศาสตร์แก่ประชาชนในท้องถิ่นและใกล้เคียง มีพื้นที่ 29 ไร่ ประกอบด้วยท้องฟ้าจำลองฟูลโดมดิจิทัล นิทรรศการดาราศาสตร์ หอดูดาวและลานกิจกรรม
โครงการหอดูดาวภูมิภาคในพระราชดำรินะครับเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับ สร้างขึ้นเพื่อ กระจายโอกาสในการเรียนรู้ทางด้านดาราศาสตร์ แล้วก็ เรามีโครงสร้างพื้นฐานนะครับ ก็คือ หอดูดาว ท้องฟ้าจำลอง แล้วก็อาคารนิทรรศการ 3 ส่วน ซึ่งหอดูดาวภูมิภาคเนี่ยก็จะมีแบบนี้นะครับกระจายอยู่ทั่วประเทศ ซึ่งมีตอนนี้มีหอดูดาว โคราชนครราชสีมานะครับ มีฉะเชิงเทราสงขลา แล้วก็หอดูดาวที่ขอนแก่นเนี่ยเป็นหอดูดาวลำดับที่4นะครับลำดับถัดไปก็คือพิษณุโลก ก็จะกระจายอยู่ตามภูมิภาค จังหวัดสำคัญภูมิภาคในประเทศไทย ครับ แล้วก็ด้วยโครงสร้างดังกล่าวเนี่ยเราสามารถจะให้บริการเด็กๆ หรือว่าประชาชนที่ให้มีความสนใจทางด้านดาราศาสตร์เนี่ยนะครับ ในพื้นที่ต่างๆ คือสำนักงานใหญ่ของ หอดูดาวเนี่ยเราอยู่ภายใต้สังกัดของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน นะครับก็จะมีสำนักงานอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ
หอดูดาวแห่งนี้นับเป็นศูนย์การเรียนรู้ดาราศาสตร์สำหรับประชาชน และสถานศึกษาในท้องถิ่น มีการสนับสนุนการบริการวิชาการดาราศาสตร์แก่ชุมชน รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางดาราศาสตร์ ที่ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้ เป็นพื้นที่สร้างความตระหนักรู้ และสร้างแรงบันดาลใจทางดาราศาสตร์และวิทยาศาสตร์ ไปสู่เยาวชนและประชาชน ให้มีโอกาสในการเรียนรู้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ทีมข่าว NBT 11 ทีวีสาร รายงานจากจังหวัดขอนแก่น
ตลอดเวลา